สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้เราอยู่กับ map Anime Last Stand นั่นเองนะฮะหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิป map นี้นานมากไม่ได้เข้ามาเล่น map นี้นับวันนับเดือนเกือบปีเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยผมอยู่ในอัปเดต Samsung อัปเดตนั่นเองนะคุณผู้ชมหัวช่างมาแล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าอัปเดตนี้เนี่ยก็จะมีโค้ดใหม่3โค้ดด้วยกันนะครับซึ่งผมเนี่ยใส่ไปแล้วนี่คือโค้ดแรก Blue Shadow นะฮะ redeem ไปได้เลยครับโค้ดที่2คือโค้ดนี้ Mini Update redeem ไปได้เลยครับและนี่คือโค้ดสุดท้ายนะครับ Samsung Event redeem ไปได้เลยนะฮะก็จะมี3โค้ดนี้ด้วยกันนะคุณผู้ชมเริ่มเล่นใหม่มันเหนื่อยจัดไอดีไก่ร้านเราได้นะร้าน EEEE Store จำหน่ายไอดีไก่ปลาไก่เพชรไก่ตันและรับฟาร์มหลากหลาย map ใช้บริการใต้คลิปนี้ใครที่อยากจะฟาร์มเกมแบบ AFK และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยฟาร์มขอแนะนำแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยการฟาร์มสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะสามารถช่วยเราฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้จะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ถ้าหากกลัวมือถือแบตเสื่อมเครื่องร้อนเปลืองเน็ตแอป UgPhone ช่วยตรงนี้ได้เจ๋งมากราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นและจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVP นะครับราคาจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นนิดหน่อยแต่สเปคที่ได้จะแรงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลยครับเพิ่มราคานิดหน่อยคุ้มค่ากว่าลื่นกว่าใครสนใจแอป UgPhone ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ และใช่ครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวกอลลี่ตัวเก่าแต่ไม่ได้เก่ามากนะคุณผู้ชมใช้เลื่อยเนี่ยเป็นอาวุธนะฮะนั่นก็คือตัวนี้เบนจิกอลลี่นั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งของที่เราเนี่ยจะต้องหานะครับก็จะมีตามนี้เลยนะคุณผู้ชม quest แรกเนี่ยเราจะต้องเก็บ Dark Essence 1,000 นะครับซึ่งผมเนี่ยเสร็จไปแล้ว quest ที่2เนี่ยเราจะต้องหาตัวละคร Domination Devil ร่าง Control นะฮะ quest ที่3นะครับเราจะต้องหาตัวละครอาการ่าง Contract นะฮะส่วน quest ที่ 4 เราจะต้องหาตัวละครยูโรร่าง War Demon quest ที่ 5 นะครับเราจะต้องเคลียร์ด่าน Train Station Legend Stage 20 รอบนะครับ quest ที่ 6 นะครับเราจะต้องเคลียร์ dungeon 20 รอบด้วย Modify 3 Modify นะครับและต้องเป็น dungeon Devil ด้วยส่วน quest ที่ 7 นะครับเราจะต้องเคลียร์ Survival Mode นะครับแล้วก็ต้องเลือกเป็น No One Live Alive Modify ด้วย 10 รอบ quest นี้ผมเสร็จไปแล้ว quest ที่ 8 นะครับผมจะต้องกด skill Control ของ unit ตัวนี้ Domination นะครับ 5 รอบซึ่งตัวนี้เนี่ยผมยังไม่มีนะคุณผู้ชมต้องหาตัวนี้ก่อนนะฮะอย่างแรกเลย quest ที่ 9 นะฮะเราจะต้องเคลียร์ 100 wave Train Station Infinite Nightmare นั่นเองนะคุณผู้ชมเหมือนเดิมส่วนสุดท้ายนะฮะเสร็จทุก quest เราก็จะได้มาเป็น Gym of Hell นั่นเองก็ตามนี้เอาเป็นว่าอย่างแรกหาตัวละคร Domination ก่อนนะฮะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นตัวผู้หญิงนะซึ่งเมเรื่องนี้ผมไม่เคยดูซะด้วยนะไม่รู้จักชื่อนะเอาเป็นว่าเป็นตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยผมก็มี buff อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมเป็น buff Overlord stat ก็ดีอยู่แล้วนะคุณผู้ชมฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องปั้นอะไรเพิ่มนะเหลือแค่ EVO เนี่ยฮะ EVO เนี่ยก็ มันจะกลายเป็นร่าง Control เลยนะคุณผู้ชม ซึ่งดีใช้ของตามนี้ ใช้ตัวละคร Domination ร่าง Devil ใช้ Devil Contract หาได้จาก Hell Mode Survival นะฮะ Division กันหาได้จาก Hell Mode Survival นะฮะ Intestine Halo นะครับ ก็หาได้จาก Survival Shop นะฮะ Fire Essence 300 Mystic Spirit Shard 10 แล้วก็ Legendary 25 นะครับ ก็ตามนี้ เอาเป็นว่าหลักๆ แล้วที่เราต้องเล่นนะครับ นั่นก็คือโหมด Survival Hell นั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็ลุยเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม ทีมก็น่าจะทีมนี้ได้เลยเนาะโหมด Survival Hell เนี่ยก็น่าจะนี้นะฮะ ก็จะมีโอกาสได้ตัวละครอากาด้วย ซึ่งเป็นตัวที่เราเนี่ยต้องหาอยู่แล้ว การันตี 30 รอบ ฉะนั้นผมคิดว่าเราก็น่าจะต้องลง 30 รอบอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ของอื่นตามนี้เลยนะฮะ Devil Contract Division กันของอย่างอื่นก็ตามนี้แหละนะครับ Modify จริงๆ ผมเอาไปเป็น No One Live อะไรไปเลยก็ได้นะ ง่ายๆนะครับ อันเดียวเนาะลุยเลยครับคุณผู้ชม ผมวางตัวนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม น่าจะเล่นง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ไกลที่สุดด้วย จึงวางตัวนี้น่าจะเฟี้ยวกว่านะแต่ทำไงได้ครับ วางผิดแล้วนะฮะ <laughs> วางอิจิโกะตรงนี้นะครับ โหมด Survival ด่านนี้เนี่ยผมไม่เคยเล่นซะด้วยนะ แล้วก็โหมด Survival ที่ปรับมาใหม่นะครับคุณผู้ชมถ้าสังเกตมันจะมีด้านบนแบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอีเวนท์ที่เราจะต้องเจอนั่นเอง เจออะไรบ้างจริงก็สามารถกดดูได้เลยนะครับสำหรับอีเวนต์ถัดไปเท่านั้นนะเนาะก็ประมาณนี้นะครับ เล่นแบบชิวๆนะฮะ ตัว slow เนี่ยผมใช้เป็นไอเซนนั่นเองนะคุณผู้ชมมันสามารถ slow ได้นะฮะ ก็สบายๆเลยแล้วก็ตัว damage หลักเป็นตัวนี้ครับ นี่คิวก้าเมสนะฮะ ชิวๆแน่นอนเซตนี้ อันนี้คือ skill เหรอ โอ้โห เดี๋ยวนี้มี ability manager unit manager นะฮะ โอ้โห เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคุณผู้ชมก็ดูใช้งานง่ายขึ้นกว่าเดิมละมั้ง auto upgrade all เฮ้ย เท่ว่ะคุณผู้ชมปรับใหม่นะฮะ ขอ layout แบบเดิมแล้วกันนะ กดง่ายกว่านะครับคุณผู้ชมเรียบร้อยครับคุณผู้ชมก็ลงผ่านได้แบบชิวๆนะฮะ ได้ของมาประมาณนี้ โอเคครับ หลังจากนี้ผมก็ต้องนั่งเล่นโหมดนี้ไปอีก 30 รอบนะคุณผู้ชม และตอนนี้ผมได้ตัวละครอากะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม แน่นอนว่าการันตีคมๆนะฮะ แต่ดีหน่อยนะโหมด Survival เนี่ยสามารถ AFK ได้แบบชิวๆ ฉะนั้นก็ไม่มีปัญหานะคุณผู้ชม หน้าตาตัวละครก็ตามนี้แหละนะ ก็สามารถ EVO เป็นร่างต่อไปได้นะครับคุณผู้ชม นั่นก็คือร่าง Contract นั่นเองที่เราเนี่ยจะต้อง EVO นะฮะ ร่าง Contract เนี่ยก็จะใช้ของตามนี้เลยนะ ใช้ตัวละครอากะ 1 ตัวนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ใช้กัน Devil Fragment 1-4 นั่นเองนะ ก็กดดูได้เลยนะครับว่าหาจากไหนได้บ้าง กัน Devil Fragment 1 หาได้จาก Legend Stage Act 3 Train Station นั่นเอง กัน Devil Fragment 2 หาได้จาก Story Train Station Act ที่ 1 นะฮะ 3 หาได้จาก Act 6 นะฮะ Story Train Station 4 หาได้จาก Dungeon Warehouse นั่นเองนะฮะ ส่วนกัน Devil สุดท้ายนะครับหาได้จากโหมด Survival นั่นเอง ซึ่งเรา drop มาแล้วนะครับ ก็ตามนี้ของที่เหลือเนี่ย Dark Fragment Mystic Spirit Shard Legendary Spirit Shard แล้วก็ Epic Spirit Shard นั่นเองนะครับ ตามนี้เลย ตัว Domination เนี่ย ผมน่าจะ Evo ได้เลี้ยวนะครับคุณผู้ชมไหนดูซิ Evo ได้เลี้ยวนะครับ เหลือแค่ Intestine Halo นั่นเอง ซึ่งซื้อได้จากร้าน Survival Mode นั่นเองนะคุณผู้ชม นี่ อันนี้เลยนะคุณผู้ชม Intestine นะฮะ ซื้อไม่ได้เลยนะ 50,000 โคตรแพงอะ EVO ไปเลยแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเก็บไว้ก่อนนะคุณผู้ชม ตัวต่อไปนะครับที่ผมเนี่ยจะ EVO นั่นก็คือตัวละครอากานั่นเองนะครับคุณผู้ชม ให้เราเนี่ยไปหาของที่เหลือนะฮะของที่เหลือของผมเนี่ยก็จะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับฉะนั้นตัวนี้ก็ EVO ไม่ยากนะคุณผู้ชม เหลือแค่นี้ให้เราเนี่ยไปลง Legend Stage นั่นเอง ฉะนั้นผมจะทำ quest Legend Stage ไปด้วยแล้วกันนะ มันจะได้ชิวๆนะฮะ Legend Stage อยู่ตรงนี้นะฮะด่าน Train Station ถูกไหมผมยังไม่ได้เล่น story เลยนะคุณผู้ชมเฮ้ยดีเลย จะได้เก็บให้ครบทุกอันเลยนะฮะแบบนี้เดี๋ยวผมจะ skip story ไปก่อนละกันนะคุณผู้ชม แล้วก็ค่อยย้อนมาเล่นนะครับตามนั้น โอเค story เนี่ยก็จะหน้าตาแบบนี้นะคุณผู้ชม สมชื่อ Train Station นะฮะ กัน Devil Fragment 2 drop มาแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็จะเหลือแค่ 1 เนาะซึ่งหาได้จาก Legend Stage นั่นเองนะคุณผู้ชม Legend Stage 1 นะครับก็จะ drop มาเป็น Blood Devil ด้วยนะ 2 ก็จะ drop มาเป็นพวกของ EVO นะคุณผู้ชม ส่วน 3 ก็จะ drop มาเป็นตัวละครโรดด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วตัวละครสุดท้ายเนี่ยหาจากไหนวะเนี่ยคุณผู้ชม อาจจะหาจากหมวดอื่นเนาะเพราะว่าเราต้องหาอีก 1 ตัว นั่นก็คือตัวยูโรนะฮะอันนี้เนี่ยอาจจะหาจากโหมด dungeon ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่ามี quest ลง dungeon ด้วยนะคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวเราเล่นโหมดนี้ก่อนนะครับ โหมด Legend Stage ก่อน 20 รอบเนาะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็เคลียร์ Legend Stage แล้วนะครับ ก็สามารถ EVO ตัวละครอากะได้แล้วนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ EVO ตัวละครอากะก่อนละกันนะคุณผู้ชม แล้วก็ย้อนมาเล่น Legend Stage อีก 17 รอบ ให้มันครบ 20 รอบตาม quest Godly นะ เราไปปั้น stat ตัวละครอากะกันดีกว่านะคุณผู้ชม โอเค stat ตัวนี้ได้มาประมาณนี้นะฮะ SS SSS แล้วก็ SS นั่นเองนะ มาสุ่ม buff กันต่อครับคุณผู้ชม ผมมี reroll อยู่เยอะมากๆนะครับ 1479 reroll เลยเบิ่มเบิ่มผมจะล็อกเป็น Overlord นะครับอวตารแล้วก็กลิสนะ โอเคครับคุณผู้ชม สรุปแล้วกลิได้ไปเป็น buff Overlord นั่นเองนะ แต่ว่าก็ได้แล้วแหละคุณผู้ชม เพื่อเป็นการไม่เปลือง reroll ไปมากกว่านี้นะ ก็ใช้ไป 100 กว่า reroll นั่นเองนะฮะ ใช้ไปนิดเดียวเนาะ EVO เลยละกันนะคุณผู้ชมของพร้อมแบบนี้แล้ว ปื๊บ ก็เสร็จไปอีก1 quest นะครับตอนนี้ และต่อไปเนี่ยผมจะไปลง Legend Stage อีก 17 รอบนะคุณผู้ชม ให้มันครบ 20 รอบตาม quest นั่นเองนะ โอเคครับ ตอนนี้ quest เคลียร์ Legend Stage 20 รอบก็ครบแล้วนะครับคุณผู้ชม ผมก็ใช้ตัวละครแค่ 3-4 ตัวนะ ใช้ Shadow โกโจ แล้วก็ตัวปั๊มเงินอีก 2 ตัวนะ ก็สามารถ auto upgrade all ได้เลยนะ สบายๆนะฮะ เหลืออีกแค่ไม่กี่ quest แล้วนะ ก็น่าจะทำได้แล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็จะเหลือ quest หาตัวละครยูโรนะฮะ แล้วก็ EVO เป็นร่าง War Demon แล้วก็มีให้เราเนี่ยเล่น dungeon 20 รอบนะครับ Devil Dungeon นั่นเอง ฉะนั้นโหมดต่อไปที่ผมจะเล่นเนี่ยนั่นก็คือโหมด dungeon เอง Devil Dungeon นั่นเองนะครับคุณผู้ชมกับ3 Modify นะฮะ Modify เนี่ยเราต้องเลือกไป3 Modify ตอนนี้ผมเลือก 1 2 3ตอนนี้ก็3 Modify แล้ว 4 Modify เลยนะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะต้องเล่น 35 รอบนะครับเพื่อการันตีตัวยูโรนั่นเองนะคุณผู้ชมมาในร่างปกตินะฮะแล้วก็ของอย่างอื่นประมาณนี้นะฮะพวก Devil Dog นะฮะแล้วก็ Small Devil Dog นะคุณผู้ชมก็ตามนี้เลยนะไปลุยกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมด่านนี้เนี่ยเราจะต้องเล่นหลังๆนิดนึงนะแล้วก็มีให้เก็บของด้วยนะครับคุณผู้ชมมีให้เก็บลูกๆอันนี้ด้วยนะอย่าลืมเก็บนะฮะมันทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะไม่ยากนะครับคุณผู้ชม dungeon นี้ค่อนข้างง่ายแต่อย่าลืมเก็บลูกๆด้วยนะฮะอย่าให้หลอดนี้มันเต็มนะคุณผู้ชมถ้าหลอดนี้เต็มเนี่ยเราจะโดน debuff strength นั่นเองซึ่งจะโดนลด damage นะครับประมาณนั้น wave ที่ 30 แล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้บอสออกมาแล้วนะฮะก็เป็นตัวนี้นี่เลือดอยู่ที่122 billion นั่นเองผมจะบอกว่าแม้ว่าหลอดนี้จะเต็มแล้วนะครับแต่ก็ไหวอยู่ดีนะคุณผู้ชมเพราะว่า damage เนี่ยของทีมเราค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็เหมือนมันจะโดนลด damage แค่ตัวที่ damage เยอะสุดในทีมเราเนี่ยครับนั่นก็คือตัวชาโดเนาะโดนลด damage ไป 30% แต่ด้วยความที่ชาโดเนี่ย damage มันเยอะอยู่แล้วมันก็เลยไหวแบบนี้นะฮะ โอเค ตอนนี้เนี่ยผมลง dungeon จนเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ drop ตัวละครตัวนี้มาแล้ว แต่ว่าไม่ถึงการันตีนะ ผม drop ก่อนการันตีนะคุณผู้ชม ลงไปแค่ 20 รอบนะฮะ drop เลยโคตรสวย โอเค นี่ ตอนนี้ก็จะเหลือ quest ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เหลือแค่ quest ตัวนี้ EVO นะฮะยูโร ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมา EVO ก่อนละกันนะฮะ ตัวยูโรเนาะ ก็เอาไปปั้น stat แล้วก็สุ่ม buff ก่อนเหมือนเดิมนะ stat เนี่ยก็จะได้มาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม SS แล้วก็ SSS SSS นั่นเองนะไหนดูซิว่า EVO ยังไงนะคุณผู้ชม ดูก่อนเลยนะฮะ ของ EVO หายากหรือเปล่า ก็ต้องหามาเป็น War Devil นะครับ หาจาก Dungeon Shop นะคุณผู้ชม แล้วก็ Devil Essence นะครับ อันนี้ก็จาก Legend Stage นั่นเองขาดอีกนิดเดียวนะครับคุณผู้ชม ไม่เยอะก็ไปฟาร์มเพิ่มนะฮะ แค่นั้นเองนะคุณผู้ชม แต่เกือบลืมเลยนะว่าตัวเบนจิเนี่ยก็อาจจะต้อง EVO ด้วยนะ ฉะนั้นเรามาดูทีเดียวเลยดีกว่าว่าตัวเบนจิ EVO ยังไงนะคุณผู้ชม จะได้รวดเดียวเลย ตัวเบนจิจะต้องใช้เป็น Chainsaw Dog นะฮะ ได้จากโต๊ะ craft นั่นเองนะคุณผู้ชม Chainsaw Dog ก็ craft ได้เลยนะคุณผู้ชม เรา craft มาไว้ก่อนเลยละกัน แล้วก็ EVO ตัวเบนจิไว้ก่อนเลยละกันนะฮะ ปื๊บเรียบร้อยตอนนี้ก็เป็นร่าง Devilman แล้วนะฮะ ประมาณนี้ EVO ร่างต่อไปเป็นกอลลี่เลยนะคุณผู้ชมก็ตามนั้นนะฮะ แล้วก็ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วสุ่ม buff ให้กับยูโรด้วยเลยแล้วกันนะฮะ buff อะไรก็ได้ครับคุณผู้ชม Overlord ขึ้นไปนะฮะ let's go โอเค และนี่คือ buff ที่ได้นะคุณผู้ชม buff กลิดเฉยเลยนะฮะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าด้วย แต่ buff กลิดออกก็สุด เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็สามารถ EVO ตัวนี้ได้เลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ผมไปฟาร์มในส่วนของ Legend Stage มาแล้วนั่นเอง นี่ พร้อมแล้วนะฮะ EVO เลยครับ ตัวยูโรนะฮะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมยูโร War Demon นะฮะ2 quest ที่เหลือเนี่ย quest นี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยใช้ skill Domination Devil นะฮะเป็น skill control นั่นเอง แล้วก็อีก quest หนึ่งให้เราเนี่ยเคลียร์100 wave Nightmare นั่นเอง ฉะนั้นจริงๆแล้ว2 quest นี้เนี่ยน่าจะทำพร้อมกันได้นะอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคุณผู้ชม ขอจัดทีมแป๊บนึงก่อนแล้วกันนะฮะ เล่นใน Story Nightmare Infinite นะครับคุณผู้ชมด่าน Train Station แล้วก็จะเล่นเป็น Nightmare ด้วยนะฮะ100 wave ไปเลยนะคุณผู้ชมน่าจะได้อยู่กับทีมแบบนี้ในระหว่างตัวอื่นในนี้ดูแล้วกันนะครับลองวางตัวอื่นในวงดูดิ ได้ไหมปึ๊บเอ้ยได้คุณผู้ชมนี่ไงขึ้นนะฮะโอเคแล้วก็ขายทิ้งนะครับคุณผู้ชมอ่ะลองทำแบบนี้ดูน่าจะได้อยู่นะฮะฟาร์ม quest ไปด้วยนะคุณผู้ชมเสร็จทีเดียว2 quest ไปเลยแบบตุงๆเอาตัวแบบถูกๆวางก็ได้เนาะไอตัวนี้มันแพงเกินนะฮะเดี๋ยววางตัวนี้แทนแต่ว่ารอ cooldown เสร็จก่อน cooldown เสร็จแล้วเราก็กด skill กด control 2/5แล้วนะครับรอมอนเนี่ยชนเข้าบ้านเลยนะคุณผู้ชมชิวๆเรียบร้อยก็จะได้มา2 quest เลยนะง่ายๆนะฮะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย quest ผมก็จะเสร็จหมดแล้วนะคุณผู้ชม ส่วนสุดท้ายนะครับเราก็จะได้มาเป็น Gem of Hell นั่นเองนะคุณผู้ชมแค่นี้ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะทำง่ายที่สุดแล้วเพราะเนี่ยผมใช้เวลาทำน่าจะวันเดียวเองนะฮะเรามา craft ของเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมที่ Divine Crafter นะฮะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้อง craft เป็น Helix of Hell นั่นเองนะคุณผู้ชมก็จะใช้มาเป็น Empty Helix นะฮะ Empty Helix วิธีการ craft ก็ตามนี้ต้องใช้หลอดเหลืองวิธีการหาหลอดเหลืองก็เหมือนเดิมนะนั่นก็คือต้องมีหลอดแบบเปล่าๆแบบนี้ก่อนแล้วก็ไปเล่นใน Inn นะคุณผู้ชมจะมีโอกาส drop จากบอส 1% เท่านั้นมันจะเติมแบบอัตโนมัติเลยนะคุณผู้ชมเมื่อได้หลอดเหลืองมาแล้ว craft มาเป็น Empty Helix แบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายมา craft เป็น Helix of Hell นั่นเองนะคุณผู้ชม craft ไปได้เลยครับโอเคผมยังขาดของอยู่นะคุณผู้ชมขาดอะไรเอ่ยขาดอันนี้นะฮะ Empty Helix นั่นเองนะคุณผู้ชมก็ craft เป็น Empty Helix ก่อนละกันแล้วก็ craft มาเป็นอันนี้ปึ๊บเรียบร้อยจบนะฮะปึ๊บ เรียบร้อยตัวกอลลี่เบนจิร่าง Hell Hero เสร็จแล้วในคลิปนี้นะฮะ ไหนดูซิ Blessing แต่ละตัวเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับแล้วก็ได้ฉายาอะไรมาเอ่ย Hero of Hell นั่นเองนะคุณผู้ชมฉายาประมาณนี้ตัวกอลลี่เนี่ย Blessing ก็จะตามนี้เลยนะครับนี่โอ้โหใส่แบบ full gear full set เฮ้ยอันนี้สวยมากเลยนะ โคตรที่ต่อไปครับก็จะเป็นตัวอากะนะครับประมาณนี้นี่ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมตัวต่อไปตัวนี้ Domination เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมยูโรนะฮะตามนี้เลยและแน่นอนว่าต่อไปเนี่ยผมจะเอาทุกตัวละครในนี้ไปทำการฟาร์มคิวให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมแล้วผมก็จะมารีวิวเบิ่มๆให้ดูแล้วกันนะฮะในตอนนี้ผมอัปเกรด skill tree เป็นสาย critical ทุกตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมฉะนั้นผมจะเริ่มรีวิวจากตัวละครที่ถูกที่สุดก่อนแล้วกันนะฮะเป็นตัวแรกยูโร War Demon ค่าวางอยู่ที่800นะฮะ stat แบบนี้ buff แบบนี้เมื่อวางไปแล้วนะครับตัวนี้ damage อยู่ที่ 880,000 ระยะการโจมตี 37.6 SPA 3.62 ต่อวินาทีนั่นเองนะครับส่วน passive ตัวนี้เนี่ยโบเบกระเดกระดึงนะฮะอัปเกรด 1 2 3 4 5 6 อัปเกรด 6 นะครับรูปแบบการโจมตีเหมือนเดิม Circle ส่วน damage อยู่ที่ 44 ล้าน ระยะการโจมตี 62.1 SPA 4.83 ต่อวินาทีนั่นเองนะครับ อัปเกรด 7 8 9 10 อัปเกรด 10 damage อยู่ที่ 264 ล้าน ระยะการโจมตี 77.2 SPA 6 วินิดๆนะฮะ อัปเกรด 11 12 13 damage อยู่ที่ 330 ล้าน ระยะการโจมตี 86.6 SPA 6 วินิดๆเหมือนเดิมนะฮะ และเหมือนว่าจะมี passive ใหม่มาด้วยนะคุณผู้ชม passive ใหม่น่าจะอ่านว่ากริลหรือเปล่าเอาเป็นว่ามี passive ใหม่ ทุกๆการโจมตี 2 ครั้งของตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มหลอดขึ้นมา 10 นะครับ 25 หลอดอันนี้นะครับ จะเปลี่ยนอาวุธเป็น pencil 50 เปลี่ยนอาวุธเป็น scalpel นะฮะ 75 เปลี่ยนอาวุธเป็น ruler นะฮะ และ 100 ก็จะเปลี่ยนร่างของตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฮะ และตอนนี้ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยน passive เลยนะคุณผู้ชม เมื่อหลอดเต็มมันก็จะได้ passive Arsenal เข้ามานะครับ passive นี้จะเปลี่ยนอาวุธแบบหลายประเภทมากนะฮะ อาวุธแรก 505 Sword นะครับ อาวุธที่ 2 Aquarium Sword อาวุธที่ 3 Hand Grenade นะครับ อาวุธที่ 4 นะฮะ Tank and Gun นะฮะ อาวุธที่ 5 Spin Sword นั่นเองนะคุณผู้ชม ตัวต่อไปนะฮะ นั่นก็คือตัวนี้อาการ่าง Contract นั่นเอง stat แบบนี้ buff แบบนี้นะครับคุณผู้ชม ค่าวางอยู่ที่ 850 นะ เมื่อวางไปแล้วนะครับ damage ของตัวนี้จะอยู่ที่ 800,000 นิดๆนะฮะ ระยะการโจมตี 27 SPA 3.68 ต่อวินาทีนั่นเองนะครับ passive ตัวนี้ชื่อว่า Future Demon นะฮะ เมื่อตัวละครอากาศโจมตีศัตรูเป็นครั้งแรกจะทำ damage 100%และ crit damage แรงขึ้น 50%ทุกๆการโจมตี 3 ครั้ง ตัวนี้จะเพิ่ม damage 5%ระยะการโจมตีบวกอีก 5%สูงสุดที่ 25%ทั้ง damage และระยะนะครับ อัปเกรด 1 2 3 4 5 6 อัปเกรด 6 damage จะอยู่ที่ 43.9 ล้าน ระยะการโจมตี 55.2 SPA 4.29 ต่อวินาที อัปเกรด 7 8 9 10 อัปเกรด 10 damage อยู่ที่ 196 ล้าน ระยะการโจมตี 82.3 และ SPA 3.68 ต่อวินาที Circle LE กล่าวแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็จะมี skill กดใหม่นะฮะ ชื่อว่า Fox Demon เมื่อกด skill กดอันนี้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเสีย damage ไป 40%เป็นเวลา 15 วินาที ในเวลา 15 วินาทีนั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะฆ่า unit ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดใน map นะครับทำ damage 300%แล้วก็จะตีติดเลือดไหลด้วยนั่นเอง ขโมยพลังชีวิตศัตรู 5%นะครับจาก unit ทั้งหมดที่อยู่ในระยะนั่นเอง ใช้ได้แค่ 5 ครั้งเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวกดให้ดูเลย ก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคุณผู้ชม อัปเกรด 11 อัปเกรด 12 และนี่คืออัปเกรดสุดท้ายของตัวละครตัวนี้แล้วนะครับ damage อยู่ที่ 99 ล้าน ระยะการโจมตี 94.3 SPA 3.68 ต่อวินาทีนั่นเอง แล้วก็จะมี skill กดใหม่นะครับชื่อว่า Curse Mode เมื่อเรากด skill นี้แล้วนะครับก็จะเข้าสู่สถานะ Curse Mode นะครับคุณผู้ชม damage ของตัวนี้จะลดไป 10%ตีเร็วขึ้น 20%และระยะการโจมตีเพิ่มขึ้น 5%นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะได้รับ passive ใหม่เข้ามานะครับนั่นก็คือ passive Curse Demon และ Devil Decry นะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะสูญเสีย buff ก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับ passive ใหม่ก็จะมี2 passive passive แรก Curse Demon เมื่อตัวนี้เนี่ยโจมตีตัวนี้จะได้รับ stack มา1 stack นะครับเมื่อโจมตีได้3 stack แล้วตัวนี้จะสูญเสียเลือดนะครับก็คือหลอดตรงเนี้ยนะครับไป 2%แล้วก็จะเพิ่มโอกาสติด cri 100%เพิ่ม damage cri 150%และการโจมตีครั้งต่อไปนะครับสถานะ Zero จะทำงานนะครับส่วนอีก passive หนึ่งนะครับจะชื่อว่า Devil Decry หลังจากติด Zero แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะติด trigger นั่นเองจะสูญเสีย 10%หลอดเลือดอันนี้ไปนะครับคุณผู้ชมหรือว่าดูดไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่า 10%นะฮะแล้วก็หลอดเลือดอันเนี้ยก็จะเหลือ0นะครับแล้วก็ตัวนี้จะแปลงร่างไปสู่ร่าง Gun Demon นั่นเองนะครับคุณผู้ชมร่าง Gun Demon เนี่ยจะลด damage 32%นะครับแล้วก็จะตีเร็วขึ้น 50%ระยะเพิ่ม 15%ร่างนี้เนี่ยจะถูก remove buff ออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ passive ก็จะโดนเปลี่ยนด้วยนะครับคุณผู้ชมตามนั้นนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับหลอดเลือดเหลือ 10ละถ้าเหลือ0จะเปลี่ยนร่างถูกไหมเนี่ยครับเปลี่ยนร่างแล้วนะฮะเป็นร่างใหม่แล้วครับคุณผู้ชม Gun Demon นะฮะในร่าง Gun Demon นะครับตัวนี้เนี่ยจะ regen หลอดนี้นะครับทุกๆวิ 2%นะครับคุณผู้ชมแล้วก็หลอดนี้ถ้าเต็ม100แล้วก็จะกลับไปสู่ร่าง Curse Form เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะถอด buff ทั้งหมดในก่อนหน้านี้นะฮะประมาณนั้นก็คือเปลี่ยนร่างไปมาได้นั่นเองแล้วก็ passive ที่2นะครับ Demon Arsenal นะครับทุกๆการโจมตี 2 ครั้งของตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนกระสุนประมาณนั้นนะคุณผู้ชมตัวต่อไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนั่นก็คือตัวนี้ Domination Devil ร่าง Control นะฮะค่าวางอยู่ที่ 2,000 stat แบบนี้ buff แบบนี้เมื่อวางไปแล้วตัวนี้เนี่ย damage จะอยู่ที่ 1.78 ล้านระยะการโจมตี 32.2 SPA 3 วินิดๆนะฮะ passive ตัวนี้มี1 passive นะครับชื่อ Bang ในทุกๆการโจมตี 10 ครั้งของตัวนี้ damage ตัวนี้เนี่ยจะคูณ 5 นะครับเข้าสู่ศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับแล้วก็จะติด Bloodlust ด้วยนะครับถ้า unit ศัตรูเนี่ยติดเลือดไหลนะครับตอนที่ contract อยู่ก็จะทำ damage คูณ 10 นะครับประมาณนั้นอัปเกรด 1 2 3 4 5 6 7 อัปเกรด 7 นะครับเปลี่ยนเอฟเฟกในการโจมตีแต่ว่าเป็น circle เหมือนเดิม damage 137 ล้าน ระยะการโจมตี 59.4 SPA 6 วินิดๆนะฮะแล้วก็อัปเกรด 8 อัปเกรด 8 ก็จะมี skill กดนะครับชื่อว่า Domination นั่นเองนะ skill กดนี้เนี่ยเมื่อกดไปแล้วนะครับจะเลือก unit ในระยะเพื่อควบคุมนั่นเองและเมื่อควบคุมแล้วนะครับไอตัวนี้เนี่ยจะได้ damage บวก 5% แล้วก็ระยะ 5% นั่นเอง unit ที่โดนควบคุมนะครับหรือว่าที่เราเลือกเนี่ยก็จะได้ buff damage 10% SPA เนี่ยบวก 5% ก็คือตีช้าลง 5%นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะได้รับ passive ด้วยนะครับตามนั้นสามารถควบคุมได้แค่ 5 ตัวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมควบคุมไฟน้ำพืชมืดแสงประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมอัปเกรด 9 10 11 12 13 14 อัปเกรด 14 นะครับ damage อยู่ที่ 147 ล้าน ระยะการโจมตี 81.4 SPA 6 วินะครับ จะมี skill กดใหม่เพิ่มอีกแล้วขี้เกียจอ่านเลยคุณผู้ชม skill กดนี้นะครับเขาบอกว่าเราจะต้องควบคุม unit ก่อน 3 ตัวนะครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ unit ที่แพงที่สุดที่อยู่ในระยะนะครับจะโดน stun นั่นเองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ราคาของ unit ตัวนั้นเนี่ยจะช่วยตัวนี้เนี่ยทำ damage ออกมาด้วยนะครับ สมมุติว่าตัวนั้นแพงโคตรอ่ะก็จะทำ damage ตามที่มันเขียนไว้นะครับคุณผู้ชมอ่านเอาเองแล้วกันนะคุณผู้ชมว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ อัปเกรดสุดท้ายครับ อัปเกรด 15 นะครับ unit ตัวนี้ก็จะทำ damage 274 ล้าน ระยะ 84.8 SPA 6 วินั่นเองนะเดี๋ยวกด skill ดูแล้วกันครับ วางตัวนี้แล้วก็กด skill Domination ใส่นะฮะ เลือก Confirm ประมาณนี้ แล้วมาดูซิว่าได้ skill ใหม่หรือเปล่า ไม่ได้ passive ใหม่นะคุณผู้ชม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยบวก damage ตัวเอง 5%บวกระยะ 5%นะครับตามนี้ โอเค ตอนนี้เนี่ยควบคุมครบ 3 ตัวแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็จะมี skill กดใหม่มาเพิ่มอีก skill หนึ่งนะ เดี๋ยวกด skill นี้ดูก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บ ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม skill นะฮะ ส่วน skill สุดท้ายนะครับชื่อว่า Steal 1000 Year นั่นเอง เมื่อกด skill นี้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะทำ damage คูณ 250 ของ damage ณปัจจุบันของตัวนี้แล้วก็จะตีติดสถานะเลือดไหลด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็จะลดเลือดบอสนะครับ 35% unit ปกติ 20% unit ในการควบคุมทั้งหมดนะครับเราจะสูญเสียไปนะครับแล้วก็จะ stun ตัวนี้นะครับเป็นเวลา 60 วิเสีย damage 50% 60 วินะครับหลังจาก stun จบลงไปแล้ว ก็ประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมปึ๊บ ก็กดไปแล้วนะครับคุณผู้ชม และตัวสุดท้ายในคลิปนี้แล้ว นั่นก็คือตัว godly นะฮะเบนจิ Hell Hero นั่นเอง ค่าวางอยู่ที่ 2,000 นะครับ วางไปแล้วตีไฮบริดได้เลยนะคุณผู้ชม stat แบบนี้ buff แบบนี้นะครับคุณผู้ชมตึงๆเลยนะสำหรับ skill leader ของตัวนี้นะครับบวก 30 damage dot นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ถามว่า damage dot คืออะไร damage dot ก็คือพวก damage burn damage เลือดไหลอะไรประมาณนั้นนะคุณผู้ชม damage ที่มันเป็นติ๊กเป็นติ๊กต่อวิ นับว่าเป็น damage dot หมดเลยนะ เมื่อวางไปแล้วนะครับ damage ตัวนี้จะอยู่ที่ 3.32 ล้าน ระยะการโจมตี 47.1 นะฮะ SPA 3 วินะครับ ส่วน passive ของตัวนี้เนี่ยมี 1 2 3 4 5 มี 5 passive นะคุณผู้ชม passive แรก Dread Aura นะฮะทำให้ unit ศัตรูติด fear นะครับ ถ้าอยู่ในระยะนั่นเอง แล้วก็ passive ที่ 2 นะครับ Chainsaw Frenzy นะครับ ทุกๆการโจมตี 10 ครั้งของตัวนี้นะครับ ตัวละครเบนจิจะเปลี่ยนค่าสถานะ dot damage ของตัวเองนั่นเองนะคุณผู้ชม ส่วน passive ที่ 3 นะครับ ในทุกๆการโจมตี 10 ครั้งของตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจะทำการกิน unit ที่อยู่ในระยะแบบ random นั่นเองนะคุณผู้ชม และ unit ที่โดนกินเนี่ยจะถูกเอามาเพิ่มนะครับ damage ของตัวนี้ 25%และ status effect ด้วยนะครับที่ตัวนั้นเนี่ยมีโอ้โหแต่เป็นเวลา 30 วินะ สูงสุด 2 ตัวนะครับ และ unit ที่โดนกินเนี่ยจะโดน stun 30 วิก็คือมันไม่ได้หายไปนะ และถ้า unit ตัวนั้นเนี่ยไม่มี status effect อะไรเลยนะครับ ก็จะเพิ่ม damage ให้กับ unit ตัวนั้น โอ้ก็คือมันเพิ่ม damage ตัวเองครับคุณผู้ชม 50% นะฮะสำหรับ passive ที่ 4 นะครับชื่อว่า Demon Consumption นะฮะทุกครั้งที่ตัวละครเบนจิโจมตีมีโอกาส 10%ในการที่จะกลืนกินศัตรูนะครับสร้างความเสียหายเท่ากับ 1% ของ HP สูงสุดของศัตรูแต่ว่าสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 500 billion นั่นเอง ทุกครั้งที่กลืนกินศัตรูได้นะครับจะได้รับ Terror เพิ่ม 1% Terror อาจจะเป็นอันนี้หรือเปล่าก็ไม่ชัวร์นะคุณผู้ชม ถ้าเบนจิกลืนกินศัตรูที่มีธาตุชนิดเดียวกันมากกว่า 75 ตัว จะสร้างความเสียหายเพิ่มอีก 100%ต่อธาตุนั้นนั่นเองนะครับประมาณนั้น ส่วน passive สุดท้ายของตัวนี้นะครับชื่อว่า Demonic Terror นั่นเองนะครับเมื่อสะสมได้ 25%จะเพิ่มระยะการโจมตีบวก 15 และเมื่อสะสมได้ 50%จะได้รับเอฟเฟกต์ Despair และเมื่อสะสมได้ 75%ทุกครั้งที่ตัวนี้โจมตี 5 ครั้ง จะมีโอกาส 50%ในการล่ามศัตรูไว้ในระยะนะครับแล้วก็ stun 10 วิขณะที่ศัตรูเนี่ยโดน stun จะได้รับความเสียหาย dot damage เพิ่มขึ้น 15%ที่เป็น bleed นะแล้วก็ cooldown สำหรับศัตรูแต่ละตัวเนี่ยคือ 20 วิและเมื่อสะสมได้ 100%นะครับเพิ่มความเสียหายแบบ dot damage 35%ให้กับ unit ทั้งหมดที่อยู่ในระยะนะครับที่เป็นเอฟเฟกต์ dot นั่นเองนะคุณผู้ชมประเภทเลือดไหลนะฮะไม่รวมตัวมันเองนะคุณผู้ชมอัปเกรด 1 2 3 4 5 6 damage อยู่ที่ 110 ล้าน ระยะการโจมตี 75.8 SPA 3.62 ต่อวินาทีนะครับ damage dot เนี่ยมันไม่มีเขียนบอกนะว่า damage เท่าไหร่อัปเกรด 7 8 9 10 11 อัปเกรด 11 นะครับ ตัวนี้เนี่ยตี full AOE แบบนี้นะครับคุณผู้ชม damage อยู่ที่ 332 ล้าน ระยะการโจมตี 93.1 SPA 5.43 ต่อวินาที อัปเกรด 12 13 14 damage อยู่ที่ 365 ล้าน ระยะการโจมตี 108 โคตรกว้าง เกือบทั้ง map นะฮะ SPA 5.43 ต่อวินาที ก็โดยรวมแล้วตัวนี้นะฮะ เป็นกอลลี่สาย dot damage เอามาเล่นกับทีม dot damage โหเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้ไปละ จู้บ๊ายบายไปแล้วครับ